หลังจากที่ เก้าโมงเก้าโมงครึ่ง ตรงนี้ ตรงตรงนี้ก็จะเป็น กลางวันจะเป็นท่านอธิบดีมาลูกศิษย์หลวงพี่จะเป็นอธิบดี มาก็จะเป็นชุดตรงนี้ของเขา ส่วนฝั่งนี้จะเป็นโต๊ะจีน โต๊ะจีนถวายพระสงฆ์ตอนเช้าวันที่สิบสามไอ้เพน
อืม
อันนี้ที่ส่งน้ำของหลวงพี่เป็นแบบโบราณก็คือรางโพสหลวงพี่จะนั่งบนคลอง บนใบไม้มงคล แล้วก็โยมก็ตักใส่ตรงนั้นมากับพระมีพระผู้ใหญ่ตักราดลงมาหลวงพี่ก็จะนั่ง เสร็จแล้วก็พอครบแล้วหลวงพี่ก็เดินเข้าไปเปลี่ยนผ้าในกระโจม คิดคิดตัวหนังสือให้หน่อยดิ คอนเซ็ปต์จะยังไม่ได้แปะเลยจะเอาอะไรดี
อ๋อตัวหนังสือ
จะได้สั่งตัดไอ้โฟมโฟมบอร์ด ยังไม่ได้คิดเลยเนี่ยคอนเซ็ปต์ เอาคำคมหน่อยดิเหมือนเหมือนเนี่ยเหมือนพวกอะไร ตุ้มโฮมอะไรแต่ไม่เอาตุ้มโฮมใช้บ่อยแล้ว คิดเดี๋ยวนี้เลย
คอมเมนต์เข้ามาพี่น้องว่า
อย่านะอย่านะปล่อยให้เอานะ อย่าเพิ่งเปิดเพลงเด้อเดี๋ยวมันโดนลิขสิทธิ์ ในในนี้จะเป็นวิหารหลวงพ่อนิมิตเคยเห็นป่ะ เข้าเข้าไปดูกัน
นี่แหละมองนี่
นี่คือ วิหารหลวงพ่อพุทธนิมิตไตรโลกนาถนะครับ พี่น้องนะครับ พอดีหลวงลุงพาเข้ามาเบิ่งนะครับ พามากราบเนาะนะครับ
พระพุทธรูปข้างบน มีพระนามว่าหลวงพ่อพระพุทธนิมิตไตรโลกนาถ บูชาก็คือชื่อท่านเป็นนิมิต เวลาเราอธิษฐานเราก็บอกว่า สมมุติเราหนีร้อนมาที่เย็น พอท่องอิติปิโส ภควาทัสมาสมุทโธวิชาสัมมโนสุขโตโลกวิทูจบเรียบร้อยเราก็บอก ตั้งจิตอธิษฐานให้มันว่าหลวงพ่อลูกชื่อนามสกุลมีความทุกข์ใจเรื่องนี้เรื่องนี้ ขอให้หลวงพ่อนิมิตลางร้ายทางที่ไม่ดีให้มันหายไปอะไรไปขอให้หลวงพ่อนิมิตชีวิตของลูกใหม่ ขอให้นิมิตลาภอุดมสมบูรณ์นิมิตสุขภาพนิมิตอย่างเงี้ยก็แค่นั้นเองจบ ก็จะเปิดให้บูชาโดยปกติก็คือเข้ากราบไหว้ สวยไหม
อันนี้มีที่มาที่ไปยังไงนะครับ
ขอ มีหลวงพ่อหลวงพี่ฝันเจอ พระอยู่ในวัดนานแล้ว หลวงพี่มาอยู่ที่นี่ได้เจ็ดวันแล้วหลวงพี่ก็ฝัน ฝันว่ามีพระพุทธรูปลอยอยู่ ทีนี้หลวงพี่ก็ ไม่ได้คิดอะไรไปบิณฑบาตกลับมาลืมไปแล้วลืมฝันไปแล้วแต่นี้ก็นั่งนั่งจะฉันข้าวแหละ ปกติพระสงฆ์จะต้องขึ้นอาสน์สงฆ์จาก องค์สุดท้ายก็ขึ้นข้างหลังนี้
อ๋ออันนี้คืออันนี้คือ
ไม่ข้ามหัวกัน
อันนี้ลงฉันแต่ก่อน
ไม่ ไม่ใช่ไม่มี
อยู่นู่น
อยู่ที่ศาลาเราขึ้นลงฉันก็คือแบบว่าพระนั่งบนอาสน์สงฆ์พระประธานพระผู้ใหญ่พระภาษาแก่พระภาษาน้อยอยู่ที่หลวงพี่พระใหม่นั่งสุดท้าย หลวงพี่ก็เดินแต่วันนั้นหลวงพี่เป็นอะไรไม่รู้ หลวงพี่ก็เดินกลับมาทางนี้เดินมาเพื่อจะมาขึ้นฉันแบบว่าเดินมาจะกราบพระประธานก่อนแต่จริงๆแล้วไม่ได้ขึ้น หลวงพี่เดินเฮ้ย คือเห็นแค่ตรงเนี้ยหลวงพี่เฮ้ย พระองค์นี้ที่เขาฝันเมื่อคืนนี่หว่า ทีนี้หลวงพี่ก็เลยมาถามหลวงปู่หลวงปู่เถื่อนมรณภาพไปแล้วหลวงพี่บอกหลวงปู่ หลวงปู่เถื่อน พระพุทธรูปองค์เนี้ยอยู่วัดเรานานยัง ก็บอกอุ้ยอยู่ตั้งแต่หลวงปู่ตั้งแต่เด็กหลวงปู่จำความได้เห็นแล้วนะอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นอ่ะหมอน ที่นอนไอ้พวกของพระเก่าๆที่วางสุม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 เสื่อสาดอะไรเงี้ยเหลือแค่เนี้ยแล้วที่เหลือก็เป็นหินย่ายหมดเลย ในฝันน่ะท่านลอยอยู่แล้วพี่ก็เดินตามท่าน ลอยไปลอยมาพี่เดินตามเนี้ยแต่ไม่ในฝันไม่ได้มีแบบน่ากลัวนะ หลวงพี่ก็เลยพอท่านหยุดหลวงพี่ก็เลยนั่งคุกเข่าคุกเข่าเสร็จหลวงพี่ก็ถาม หลวงพ่อมีอะไรเตือนลูกหรือเปล่าอะไรเงี้ย ท่านท่านพูดแต่ไม่ได้ขยับปากเหมือนท่านพูดว่า ไม่มี แล้วเลยถามว่าแล้วหลวงพ่อ มาให้ลูกเห็นทำไมอะไรเงี้ยท่านบอกว่าท่านเป็นพระพุทธรูปที่เก่าที่สุดในวัดนี้ แล้วหลวงพี่ก็ถามว่าแล้วหลวงพ่อจะให้ผมทำยังไง ท่านบอกว่า มีแบบวันหน้าอยู่แล้วมีปัจจัยเพียงพอ สร้างวิหารให้หลวงพ่อประดิษฐานไว้ท่านก็พามาลอยมาหลวงพี่ก็เดินมาเดินผ่านโบสถ์มาเนี่ยสมัยก่อนเป็นดินทรายหมด หลวงพี่ก็พาท่านก็หยุดตึ๊กหลวงพี่ก็ อ๋อทำตรงนี้แล้วต้องใหญ่ขนาดไหนลูกไม่มีปัญญาหรอกอะไรเงี้ยท่านบอก ทำแค่ให้ได้ประดิษฐาน หลวงพี่ก็เลยถามว่าแล้วหลวงพ่อเก่าขนาดไหนท่านก็บอก อ่านับ รัตนโกสินทร์
อืม
อายุเท่ากับรัตนโกสินทร์ หลวงพี่ก็เลยแล้วก็ถามว่าแล้วหลวงพ่อมีคาถาบูชาไหมมีท่านก็ให้ไว้ แล้วหลวงพี่ก็ถามว่าแล้วหลวงพ่อมีชื่อไหม ท่านก็บอก เรียกว่าหลวงพ่อนิมิตก็พอแล้วหลวงพี่ก็ไปปรึกษาพระผู้ใหญ่ที่เป็นปริญญาเก้าระดับเจ้าคุณ ว่าผมฝันอย่างเงี้ยผมเจอพระพุทธรูปแบบเนี้ยหลวงพ่อช่วย แต่งนามให้หน่อย แล้วท่านเจ้าคุณเลยถามว่าท่านบอกไว้ไหมว่าชื่ออะไรบอกว่า ท่านบอกว่าให้เรียกหลวงพ่อนิมิตท่านก็เลยตั้งให้ว่าพระพุทธนิมิตไตรโลกนาถ ก็เป็นที่มา เมื่อพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบสองที่หลวงพี่ฝันเห็น วันนี้สิบห้าปีแล้ว ก็คืออยู่ก่อนแล้วศิลปะก็คือเรียกว่าหน้านาง
อ๋อคือคือหลวงลุงนี้มาจำวัดอยู่นี่
สิบห้าปี
สิบห้า
สิบห้าปี
อันนี้สร้างนานเลยครับ
ปก สร้างถวายพระเทพ สร้างเมื่อพศอะไรดูหน้านั้นไหม เดี๋ยวดูกฐินก็รู้
ห้าเจ็ด
ไม่ใช่นะดูกฐิน
หกหนึ่ง
ห้าห้า
หน้ากากนะครับ
ต้องห้าสี่เดี๋ยว
อันนั้นห้าเจ็ด
เริ่ม
หกหนึ่ง
เดี๋ยว
อันนั้นหกหกครับ
หกหก
ห้าเจ็ด
หกเจ็ด
อันนี้หกหนึ่งครับ หกหนึ่ง
อันนี้ไม่ใช่เดี๋ยวห้าห้าห้าเจ็ดมันห้าสี่ห้าห้า กฐินท่าน ห้าสี่เป็นผ้าพระราชทานหลวงพี่ตั้งใจถวายพระเทพตอนท่านมี พระชนมายุหกสิบพรรษา ตอนนี้พระเทพอายุเท่าไหร่ไม่รู้ นั่นแหละ ถวายถวายสร้างเป็นเนี่ยแบบเหมือนถวายเป็นบารมีพระองค์ท่าน
พระราชกุศล
เป็นพระราชกุศล ให้พระองค์ท่านนี่แหละที่มา เอาทีนี้เราไปดูเงินกฐินกันดีกว่าเดี๋ยวจะเข้าใจผิดมา เดี๋ยวจะหาว่าเอาเงินกฐินไปเห็นเบิร์ดมาเบิ้งมาเบิ้งมีของอวด
เอา
ความ
เอาไประบอก
เป็นมา สวยงาม เงินเงินกฐินของส่วนอุ๋งอิ๋งทั้งหมดเริ่มต้นตั้งแต่ตรงนี้เลยเนี่ย แสนสี่หมื่นกว่าบาทเศษนิดหน่อย ตั้งแต่รายล้างตรงน้ำตาลแปะตรงนี้ขึ้นมาเลย เข้าไปข้างใน